อันยองค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนนะคะก็อยู่กับสยานะคะ ในช่วง
ต่อให้ไกลเท่าไร
React Rejai ค่ะ
ก็กลับมาอีกครั้งนะคะทุกคนสำหรับการ reaction react ใจ ในส่วนคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะมา react กันในส่วนของเพลง ตุมแม่ตุมมัมนะคะ อีกคนหนึ่งที่อยู่ในวงการมา กี่ร้อยปีแล้วไม่แน่ใจนะคะ กับพี่คริสติน่า แซ่แต้ค่ะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าชื่อเธอเป็นชื่อที่ตำนานมากๆหลายคนเคยได้ฟังประวัติของชีแล้วนะคะในรายการของพี่ฟาโรสนะคะทุกคนคือแบบ มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันแบบมันเวอร์วังขนาดนั้นเลยเหรอ ได้ยังไงนะคะทุกคนวันนี้ชีนะคะก็ได้ปล่อยเพลงออกมานะคะทุกคนชื่อเพลงว่าระยะทางนะคะไปถึงดวงจันทร์อุ๊ย แกจากโลกไปถึงดวงจันทร์อ่ะมันใช้เวลาแบบ เยอะมากๆนะคะทุกคนใช้เวลาแบบ นั้นอยู่นะคะทุกคนก็มันมันก็มีทฤษฎี หลายทฤษฎีเหมือนกันนะคะทุกคนในส่วนของจากโลกไปถึงดวงจันทร์เนี่ยมันก็มีทฤษฎีเยอะแยะแล้วก็มีคนเอาไปคำพูดเปรียบเปรยแบบเยอะมากๆนะคะทุกคนเยอะมากๆเลยนะทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเพลงนี้นะคะพี่อาคริสติน่านะคะจะตีความออกมาในรูปแบบไหนเพลงจะมาประมาณไหนเดี๋ยวจะมาชมกันดีกว่าทุกคนนะคะเออ โอ้ เรานี้มาติดสวยมาก ติดสวยติดกลามมาก อุ้ยชุด ชุดน่ารักเนาะ โอ้
ฉันจะ อยู่ตรงนี้เสมอ
อุ้ยเสียงเพราะมากเลยอะ
เชื่อใจ ฉันเถอะที่รัก
เสียงหวานเนาะรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้คือเสียงหวานมาก
จะเคียงข้างเธอจนสุดทางไม่
แต่เพลงให้ mood เอ็มวี ประมาณนั้นด้วยทุกคนน่ารักน่ารัก
ปล่อยให้เธอต้องอ้างว้างขอเธอจง วางใจ ต่อให้ไกลเท่าไร ระยะ ทางไปถึงดวงจันทร์ฉันก็จะยังยืนยัน มันคงเช่นนั้น ไม่เปลี่ยนแปลง ต่อให้ไกลเท่าไร ฉันก็ตั้งใจจะทำ เพื่อเธอที่รักของฉัน
โอ้ยโน้ตอะไรเก็บหมดเก็บครบหน้า
ให้ไป ถึงดวงจันทร์ก็จะไป
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักแบบน่ารักเลย สวยแกลมมากอันนี้ชุดคือ ฟูฟ่องสุด
ฉัน จะ อยู่ตรง นี้เพื่อเธอ
เอาเลยเหรอแม่ ก็คือฉากบนดวงจันทร์ เรียบล่า
ขอ เธอจง
มี feel แบบธีมชุดอวกาศนิดนึงด้วยนะเมื่อกี้
เชื่อใจ
ป่าแบบป่าที่เดินเดินไป
จะ
ยู เอ หรือเปล่ายู
เคียงข้างเธอจนสุดทางไม่
เอส เอ หรือเปล่า
ปล่อยให้เธอต้องอ้างว้างขอเธอจง วางใจ
ไม่ค่อยฟังแนวนี้ของ
ต่อให้ไกลเท่าไร
พี่นูนิวเลยเนาะ ไม่ใช่เด็กคริสติน่าแซ่แต้
ยะ ทางไปถึงดวงจันทร์ฉันก็จะยังยืนยัน มันคงชำนาญ ไม่เปลี่ยนแปลงต่อให้ไกลเท่าไร ฉันก็ตั้งใจจะทำ เพื่อเธอที่รักของฉัน ให้ไปถึงดวงจันทร์
กีตาร์แบบ น่ารักมากเลยสีชมพู
ต่อให้ไกลเท่าไร ยะทางไปถึงดวงจันทร์ฉันก็จะยังยืนยัน มันคงชนะ ไม่
มันเพลงแบบ
เปลี่ยนแปลง
การร้องแนวใหม่ของพี่คริสติน่ามากๆอ่ะทุกคน
ต่อให้ไกลเท่าไร ฉั
ปกติเราจะได้ฟังแนวแบบลูกทุ่งอะไรเงี้ย
นก็ตั้งใจ จะทำ
ปกติชีร้องชีจะร้องลูกทุ่ง
เธอที่รักของฉัน
ร้องเพลงทุกเพลงเป็นแนวลูกทุ่งหมด นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของชีไปแล้ว
ให้ไป
อันนี้ถือว่าเป็น
ถึงดวงจันทร์
ใหม่มาก
ก็จะไป
ไม่ค่อยได้ยินชีร้องแนวนี้เนาะ
ลา ลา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 
ละมุด เอ็ม วี คือแบบน่ารักสดใส
ลา
ละมุนนีแบบสุด
ลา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 
ๆเงินแล้วโทสวยมาก มูด เอ็ม วี ดีมาก เป็นแบบมีความแบบมีความแบบฟุ้งๆของตัวแบบ อ่าเอฟเฟกต์ เอ็ม วี นิดนึงเนาะให้มีความแบบละมุนละมุนดูนิ่งๆอะไรแบบนี้ คือน่ารักมากเพลงแบบน่ารักติดแบ๊วติดแกรมสุดๆ เอ็ม วี ก็คือมีความแบบ มีความป่าที่เดินไป ยู เค หรือเปล่า ป่าที่ที่ชนะใช้เดินไป ยู เค หรือเปล่าไปป่านั้นหรือเปล่าป่านี้บนอะไรหรือเปล่าอ่าไม่แน่ใจ และฉากที่เรนรู้สึกไปฉันตกใจก็คือ ที่ไปร้องเพลงบนดวงจันทร์นะฮะทุกคนไปอยู่บนดวงจันทร์แล้วร้องเพลงเลย ทำถึงเกิน ทำถึงเกินคือให้นิยามเพลงนี้ได้แบบ เต็มที่สุดๆก็คือ ได้ทำถึงดวงจันทร์ก็ไปร้องจำไปร้องเพลงบนดวงจันทร์เลยนะคะจบๆนะคะทุกคนคือความรักที่มีให้เธอก็คือเหมือนกับนะคะเดินทางจากโลกไปดวงจันทร์อะไรประมาณนั้นจากการที่ฟังและตีความส่วนตัวนะคะทุกคนอาจจะไม่ถูกเป๊ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แค่รู้สึกว่าน่าจะแปลประมาณนั้น นะคะทุกคนแบบความรักที่มีให้เธอก็ การเหมือนการเดินทางจากโลกไปถึงดวงจันทร์คือไม่มีทางสิ้นสุด มันไม่ว่ามันจะนานมันจะแค่ไหนฉันก็ยังคงยืนยันและยืนหยัด กับความรักครั้งนี้อะไรประมาณนี้ หรือเปล่า คือตีความหมายจากจากความรู้สึกของส่วนตัวเนาะจากการฟังแล้วก็ เอ็ม วี อะไรต่างๆ คือน่ารักก็เป็นการ ก็เป็นการร้องเพลงโทนใหม่ๆของพี่คริสติน่าแล้วกันปกติเราจะฟังเพลงสากลไปเลยไม่ก็เพลงเพลงไทยนี่แหละแต่ว่าเป็นเวอร์ชันลูกทุ่งเคยฟังเพลงสากลเวอร์ชันลูกทุ่งหรือยังของคริสติน่า สุดๆนะคะทุกคนก็เพราะเพราะมากและเป็นคนที่ร้องเพลงแบบ high note สูงแบบสุดๆเสียงแข็งแรงปอดลมเยอะมากอะเสียงแข็งแรงมากอะทุกคน นี่แล้วมันเป็นเวอร์ชันนี้ที่อาจจะไม่ได้ใช้การร้องที่ใช้ power เยอะขนาดนั้นนะแต่ก็รู้สึกว่ามันมีความใช้ความละมุนนี ของเสียงใช้ความน่ารักใช้ความสดใสของเสียง อะไรเงี้ยทุกคนมันมันก็รู้สึกว่าอุ๊ย ก็โอเคน่ารักไปอีกแบบนึงนะคะทุกคน ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราติดตามในอนาคตนะคะว่าพี่คริสติน่า แซ่แต้จะออกเพลงอะไรมาให้เราได้ฟังกันอีกให้เราได้ติดตามกันอีกนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อยากให้แชร์เพิ่มเติมไหมสามารถจะคอมเมนต์กันได้เลยค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้เซโกตลาบแล้วชิมนะคะบ๊ายบาย อันยอง